การรักษาสุขภาพให้แข็งแรง เริ่มต้นง่ายๆด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะระหว่างที่นอนหลับ ร่างกายจะฟื้นฟูกลับสู่ภาวะสมดุล และให้สภาพจิตใจได้ผ่อนคลาย ในกรณีที่ร่างกายนอนหลับไม่เพียงพอ จะส่งผลให้รู้สึกอ่อนเพลีย ประสิทธิภาพเกี่ยวกับความจำลดลง และวิตกกังวล ซึ่งพบว่าวัยผู้สูงอายุมักมีแนวโน้มการนอนไม่หลับสูงกว่าวัยอื่น เนื่องจากกระบวนการทำงานของร่างกายที่เสื่อมลง สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับคนมีปัญหานอนไม่หลับในทุกช่วงวัย ขอเสนอ Good Night Aroma Therapy Mist สเปรย์ฉีดหมอนที่รังสรรค์กลิ่นจากลาเวนเดอร์ และน้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติกว่า 20 ชนิด ช่วยปรับสมดุลร่างกายและจิตใจให้ผ่อนคลาย ด้วยกลิ่นบำบัดเพื่อสุขภาพ นอนหลับสบายทุกคืน สำหรับเครื่องดื่มขอแนะนำ Nite Dream เครื่องดื่มน้ำผลไม้รวมผสมน้ำสมุนไพร จากสารสกัดธรรมชาติ เช่นอาซาอิเบอรี่ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ น้ำกุหลาบช่วยปรับสมดุลของผิวให้ชุ่มชื้น ตัวช่วยที่ให้นอนหลับสบาย และตื่นมาพร้อมกับความสดชื่น วัยทำงานหรือผู้สูงวัยที่มีปัญหานอนไม่หลับก็สามารถดื่มได้ หากใครที่ต้องการให้ห้องมีบรรยากาศที่น่านอนมากขึ้น สเปรย์ปรับอากาศ MN Formula ตัวช่วยในการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ กลิ่น Lucid Dream รังสรรค์จากกลิ่นธรรมชาติและป่าสน ช่วยคลายความเครียดและหลับสนิททั้งคืน สินค้าที่น่าสนใจภายในโครงการ 60 plus ยังมีอีกเพียบ รับชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ 60 plus Thailand Facebook และ YouTube ของโครงการ 60 plus อย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตข้อมูลดีๆ และสินค้าอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ